ล่าเสื้อนักบอลวันนี้เป็น EP ที่ 19 ผมจะพาทุกคนมาดูฟุตบอลที่สู้กันท่ามกลางสายฝน และมีภารกิจการตามล่าเสื้อนักเตะกันเหมือนเดิมนะครับทุกคนสำหรับ EP นี้นะครับเป็นการตามล่าเสื้อของนักเตะอดีตทีมชาติไทยสำหรับ EP นี้จะเป็นยังไงไปดูกัน
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็คือมีคิวไปดูบอลกันอีกแล้วนะครับทุกคนก็คือจะไปดูสนามไทยลีก2นะครับซึ่งสนามนี้นะครับเราก็เคยไปดูมาแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับ ฝนตกครับทุกคนตอนนี้ก็คือติดฝนอยู่นะครับนี่คนอยู่หน้าคอนโดนะครับก็คือฝนยังตกอยู่เลยนะครับผมก็อาจจะไปสายหน่อยนะครับทุกคนอาจจะแบบว่าเกือบจบครึ่งแรกเลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะทันดูเกมในครึ่งแรกหรือเปล่านะครับทุกคนก็ขออนุญาตเดินทางก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวจะฝ่าดงฝนไปเลยนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ก็เราถึงสนามแล้วที่เรียบร้อยนะทุกคนอยู่สนามของ Police Tero นะครับซึ่งตอนนี้ก็คือฝนตกอยู่เหมือนเดิมครับทุกคนก็มาสายนะครับวันนี้ก็น่าจะเกือบจบครึ่งแรกแล้วนะครับทุกคนผมเพิ่งมาถึงสนามเลยนะครับก็เดี๋ยวเราเดินดูแถวนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็จะไปดูในครึ่งหลังแบบเต็มๆแล้วกันนะครับทุกคนก็คือ วันนี้นะครับเป็น Police Tero นะครับทุกคนเปิดบ้านรับการมาเยือนของบางกอก FC นะครับทุกคนเป็นทีมของ ชัปปุยนะทุกคนหรือว่าอดีตทีมชาติอย่างชาริล ชัปปุยนะครับก็อยู่ในส่วนของบางกอก FC ด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าสนามนะครับ นี่ครับคนก็เราอาจจะไม่ได้แบบว่า preview shop นะทุกคน preview สนามมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราเคยมาที่นี่แล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเดินดูเล่นๆก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่ เราจะไปซื้อตั๋วกันนะครับทุกคนวันนี้ก็จะไปนั่งฝั่งมีหลังคาแล้วกันนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วนะครับเรานั่งฝั่งไม่มีหลังคาไปแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปนั่งฝั่งมีหลังคาบ้างแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็คือต้องกางร่มหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าฝนมันตกนะครับเดี๋ยวกล้องจะโดนน้ำนะครับโอเคทุกคนเราเจอบูธมัสมั่นอีกแล้วนะครับก็รอบที่แล้วเราไปเจอที่การท่าเรือนะครับวันนี้ก็เรามาเจอที่โพลิสเทโรนะครับก็จะไปซื้อการ์ดกันนะครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอา <laughs> เอาใช่ครับใช่ครับ เอาพี่เจอภิโชคใบหนึ่ง
ได้ครับเจพิโชคนะครับ
ครับผม อันนี้เป็นการ์ดเทโรนะครับทุกคน
แต่เทโลถ้าเป็นที่สเตเดียมเนี่ยลดราคาเหลือ390ก็มีการที่ภาพทางเพจเทโลแฟนอาร์ตก็ทำสติ๊กเกอร์มานะครับอันนี้เดี๋ยวแถมให้
โอ้ขอบคุณครับ
ครับแล้วก็ฝากอันนี้ก็เป็นผู้รักษาประตู แถมให้แฮมอีกใบหนึ่ง
โอ้
อันนี้พงกิจงามครับอันนี้ก็ลงตัวจริงอยู่นะ
ใจดีมากครับทุกคน ขอบคุณครับ โอ
ครับแถม้ไปด้วย
โอเค
อันนี้ แถมให้ใบหนึ่งด้วยอันนี้ใครวะเบอร์ 17 <laughs> น่าจะเป็นพี่เจหรือเปล่า
ของแถมเยอะมากครับทุกคน
แถมเยอะมากครับ
<laughs> เท่าไหร่ครับไอ้กัดนะ
49 บาทเองครับ
49เอง
ใช่ครับถ้าเป็นการที่เทโลจะถูกกว่าที่อื่น
อ๋อ นี่ทุกคนได้มาแล้วนะครับเป็นการ์ดพี่เจอภิโชคนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วก็คือเราได้เสื้อพี่เจอภิโชคมานะครับคือจะเอาไปให้พี่เจเซ็นนะครับทุกคนนี่เลยนะครับไปกันทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงอัฒจันทร์แล้วที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็คืออย่างที่บอกไปนะครับว่าจะมานั่งฝั่งมีหลังคานะครับทุกคนเพราะว่า ครั้งที่เราเคยมาก่อนหน้านี้นะครับเราไปนั่งฝั่งไม่มีหลังคามาแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ก็ฝนมันตกนะครับทุกคนก็เลยมานั่งฝั่งมีหลังคานะครับตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงของครึ่งเวลาหลังนะครับเป็นโพลิสเทโรเนี่ยทุกคนขึ้นนำอยู่2-1นะครับ โอเคครับทุกคนก็คือตอนนี้นะครับเวลาผ่านไปประมาณ 52-53 นาทีแล้วนะครับทุกคนเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับผมโพลิสเทโรนะครับขึ้นนำบางกอกอยู่2-1นะครับก็คือเรามาสายนะคนเรามาดูแค่ครึ่งหลังนะครับเพราะว่าครึ่งแรกไม่ทันครับทุกคนติดฝนนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับว่าเกมนี้จะจบยังไงนะครับแล้วก็เราจะตามล่าเสื้อของนักเตะได้หรือเปล่านะครับทุกคนนี่ หัวแบบผมแบบชุ่มเลยนะครับทุกคนเพราะว่าโดนฝนมานะครับ อันนู้นก็เป็นกองเชียร์ฝั่งเจ้าบ้านนะครับทุกคนที่เป็นกองเชียร์ hardcore นะครับที่เราเคยไปนั่งในครั้งก่อนนะครับทุกคนครั้งที่แล้วนะครับใน EP 5 นะครับทุกคนก็ไปย้อนดูได้นะครับตรงนั้นก็มันมากๆทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็คือฝนตกนะทุกคนคนก็เลยแบบว่าบางๆไปหน่อยนะครับ วันนี้ก็นั่งฝั่งมีหลังคานะครับทุกคน อันนี้คือกองเชียร์ฝั่งทีมเยือนนะทุกคนเป็นบางกอก FC นะครับก็ เนื่องจากสถานการณ์ฝนตกนะครับคนก็เลยมากันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนกับตอนที่เราไปดูในบ้านของบางกอกนะครับก็คนเยอะมากๆเลยนะครับทุกคน ประมาณนี้กันนะครับก็น่าจะติดฝนกันนะครับทุกคนก็เลยไม่ได้มานะครับ คนตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงของ10นาทีสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนไม่รวมทดเวลานะครับก็คืออยู่นาทีที่80แล้วนะครับตอนนี้ก็สกอร์อยู่ที่2-1นะทุกคนเป็นเจ้าบ้านโพลิสเทโรนะครับขึ้นนำอยู่2-1นะครับทุกคน ก็มาดูเลยกันนะครับว่าในช่วงของ10นาทีที่เหลือนะครับจะเป็นทีมเยือนที่ตามตีเสมอได้หรือว่าจะมีทางฝั่งของเจ้าบ้านที่หนีห่อไปได้หรือเปล่านะครับทุกคนก็มาลุ้นแล้วกันนะครับว่าจะจบที่สกอร์ไหนนะครับแล้วก็วันนี้นะครับยังไม่รู้เลยนะครับทุกคนว่าเราจะได้เสื้อของนักเตะคนไหนนะครับแต่ก็ใบให้ว่าน่าจะเป็นฝั่งทีมเยือนนะครับคนก็ต้องไปรอลุ้นแล้วกันนะครับว่าจะเป็นเสื้อของใครนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับคนที่ลุ้นมากๆนะครับเพราะว่าผมเองก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะได้เสื้อของใครนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูเกมเรื่อยๆกันนะครับเมื่อจบเกมก็คือจะได้เวลาของเรากันเหมือนเดิมนะครับทุกคน มาครับตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าอยู่ที่ 2-1 นะทุกคนแล้วนี่บุกมาอีกแล้วครับ โอเคทุกคนเกมจบแล้วเรียบร้อยนะครับก็ได้เวลาของเราแล้วทุกคนไปตามล่าเสื้อกันนะครับก็ EP นี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับทุกคนเป็น EP ที่ลุ้นมากๆทุกคนก็คือยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะได้เสื้อของนักเตะคนไหนนะครับก็เดี๋ยวเราไปเดินดูแล้วกันนะครับว่าจะไปเอาเสื้อตรงไหนดีครับทุกคนไปดูกันครับว่าจะได้เสื้อหรือเปล่านะครับทุกคนอาจจะเป็น EP ที่เฟลก็เป็นได้นะครับทุกคนก็ไปลุ้นพร้อมกันแล้วกันนะครับ โอเคทุกคนก็คือตอนนี้นะครับมันก็เกมจบแล้วนะครับก็คือนักเตะยังไปต้องไปเดินขอบคุณแฟนบอลก่อนนะครับคนรอบสนามฝั่งนู้นนะครับก็คือ อย่างที่บอกไปนะครับว่ารอบที่แล้วเราก็นั่งฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งไม่มีหลังคานะครับ คือจะมีนักเตะมาขอบคุณแฟนบอลนะครับ แต่ว่าวันนี้คือเรามานั่งอีกฝั่งหนึ่งนะบนฝั่งที่มีหลังคานะครับ เพราะว่าเรากลัวฝนนะครับกลัวกล้องเปียกครับทุกคน ก็เลยมานั่งฝั่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอให้นักเตะเดินวนกลับมาก่อนนะครับ ผมแล้วก็จะทำการเอาเสื้อของนักเตะนะครับ ทุกคนนี่นะครับทุกคนวันนี้คือฝั่งของบางกอก FC นะครับ ก็เป็นทีมเยือนสำหรับวันนี้นะครับ โอเคครับทุกคนก็คือตอนนี้นะครับ เราต้องมารอนักเตะก่อนนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ก็คือนักเตะกำลังแบบว่ามีการคุยหลังเกมกันนิดหน่อยนะทุกคนหลังจบเกมนะครับก็มีการประชุมทีมกันคร่าวๆนะครับ วันนี้ก็มารอบนอัฒจันทร์ฝั่งทีมเยือนแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าเรามารอเสื้อนักเตะของฝั่งทีมเยือนนะครับ ทุกคนนี่นะครับ นี่ก็เป็นนักเตะของบางกอก FC นะครับ โอเคทุกคนก็เมื่อกี้ได้เรียกนักเตะไปแล้วนะครับก็บอกว่าเดี๋ยวให้ไปรอเอาที่ทางขึ้นรถบัสของสโมสรนะครับทุกคน แล้วก็มีอีกหนึ่งเป้าหมายนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ ว่าจะได้ของชัปปุยหรือเปล่าทุกคนอยากได้ของชัปปุยมากๆนะครับ โอเคทุกคนเมื่อกี้ก็เจอนักเตะแล้วนะครับนักเตะก็บอกว่าให้มารอที่ทางขึ้นรถบัสนะครับ ทุกคนอันนี้ก็คือเป็นรถบัสสโมสรของบางกอก FC นะครับ ประมาณนี้ครับทุกคนก็คือเดี๋ยวเรามารอตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่านักเตะเขาจะเข้าไปอาบน้ำในห้องแต่งตัวอีกแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวออกมาเจอเราตรงนี้นะครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าก็คือในส่วนของโพลิสเทโรนะครับเราได้เสื้อมาแล้วนะครับ วันนี้ก็คือจะมาล่าเสื้อของบางกอก FC กันบ้างนะครับ มาทุกคนมาดูแล้วกันนะครับ ว่าจะได้เป็นของใครนะครับแล้วทุกคนวันนี้เราจะไปเอาเสื้อของชาริล ชัปปุยนะครับทุกคนอดีตนักเตะทีมชาติไทยที่หน้าตาดีมากๆครับทุกคน เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ จะได้จริงเหรอเนี่ย เดี๋ยวเดินมาดูนะครับตอนนี้เขากำลังคุยอยู่นิดนึงนะครับ โอ้ <laughs> เฮ้ยตื่นเต้นไม่คิดว่าจะได้ หนาวอ่ะอ๋อ เดี๋ยวรอเขาคุยแป๊บนึงนะครับทุกคน มาแล้วครับทุกคน <laughs> ชิว
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
นี่นะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ตัวเปียกนิดหน่อย
ได้เดี๋ยวรอบหน้าค่อยเอาไปให้เซ็นให้ได้
<laughs> ได้ แมตช์หน้าที่บ้านเหรอ
เพราะวันนี้ ได้เนาะไปปะ
โอเค อาทิตย์หน้าใช่ไหมครับ
โอเค ทีนึงโอเคครับ
ได้ ครับ
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อย
ได้ครับ
<laughs> เห็นปะ
เห็นไหมครับ
ดีใจมาก ด้านหลังด้านหลัง
ได้ครับขอโทษนะที่นี่ยากนิดหน่อย
นี่
because เขาเปลี่ยนสปอนเซอร์เสื้อ
ได้เลยครับ
อันตอนนี้สปอนเซอร์เหมือนไม่พอ
โอเค อ๋อ
ที่ต้องติดเสื้อ so
ใช่
แมตช์แรกยากนิดหน่อยขอโทษนะครับที่
ใช่ ได้ครับโอ้ไม่เป็นไรเลยครับขอบคุณมากๆครับ
โอเคโอเค เข้าใจ
เดี๋ยวไว้ติดตามเราไว้เอาไปให้เซ็นให้ที่นู่นนะครับ
ได้ได้ได้ ขอโทษนะครับวันนี้เล่นไม่ดี
ได้ โอ้ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับขอบคุณมากครับ
ได้ได้ได้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยทุกคน <laughs> เฮ้ย ชาริล ชัปปุยครับ อุ้ยโคตรดีใจฮะ <laughs> อุ้ย ไปดูกันต่อครับทุกคน เฮ้ย <laughs> ชารีล ชัปปุยส์นะทุกคน โอ้โห เฮ้ยตื่นเต้นขนลุกละ เฮ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม ไปทุกคน ไปด้านหลังครับ
ไม่ได้ลงเลยวันนี้
<laughs> ขอถ่ายรูปด้วยนะครับ โอ้ยขอบคุณมากเลยอยู่ตรงนี้ครับไปครับ
อยู่แถวนี้เหรอครับ
เดี๋ยวไว้ตามไปเชียร์ในบ้านต่อ
ได้ครับ
<laughs> ขอบคุณมากๆนะครับ เฮ้ยได้มาอีกตัวแล้วครับทุกคน พี่แมนนะทุกคนหมายเลข18นะพี่แมนเนี่ยเคยเล่นบุรีรัมย์ด้วยนะครับทุกคนเคยเล่นทีมใหญ่ๆมาหลายทีมมากนะครับนี่ โอ้โห สองตัวครับทุกคนขอบคุณมากครับ โอเคทุกคนที่ผมจะเอาการ์ดของพี่เจอภิโชคนะครับไปให้เขาเซ็นนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วเราได้เสื้อเขามาแล้วนะครับวันนี้ก็คือจะให้เขาเซ็นการ์ดจากมัสมั่นให้นะครับนี่เป็นการ์ดของพี่เจอภิโชคนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ สุดยอดครับผม3แต้มอีกแล้ว <laughs> โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับเสร็จสิ้นภารกิจแล้วที่เรียบร้อยนะครับภารกิจของเราสำเร็จทุกคนนี่นะครับโอ้โหเริ่มที่อย่างแรกนะครับทุกคนก็คือได้การ์ดอันนี้มานะครับคือเป็นการ์ดของมัสมั่นนะครับก็คือเอาไปให้พี่เจอภิโชคเซ็นแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับทุกคนใส่เป๋าก่อนนะครับอันนี้คือเซ็นมาแล้วนะครับและก็เสื้อครับทุกคนอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าผมได้เสื้อของ Police Tero ไปแล้วนะครับและวันนี้ทุกคนได้มา2ตัวเลยด้วยกันนะครับสำหรับบางกอก FC นะครับตัวแรกทุกคนเป็นของพี่แมนนะครับวัชรกรนะครับทุกคนหมายเลข18ของ บางกอก FC นะครับทุกคนนี่นะครับ เป็นพี่แมนวัชรกรนะครับและก็อีกหนึ่งตัวนะครับเป็นตัวที่โอ้โหไม่คิดว่าจะได้ครับทุกคนนี่ ดูด้านหน้าแบบนี้นะครับยังชุ่มเหงื่ออยู่เลยทุกคนก็คือหมายเลข7ครับทุกคนชาริล ชัปปุยครับโอ้โห ไม่คิดว่าจะได้จริงๆครับทุกคนอันนี้แบบว่า ตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะก็คือลุ้นทั้งคลิปเลยนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับก็ อันนี้คือมาอยู่ในมือผมแล้วนะครับก็ถือว่า โอเคครับทุกคนได้มาแล้วนะครับดีใจมากๆทุกคนถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ผมชื่นชอบมากๆนะครับผมชื่นชอบตั้งแต่เด็กๆเลยนะทุกคนเพราะว่าเป็นหนึ่งในนักเตะทีมชาติไทยนะครับผมที่เล่นเก่งนะทุกคนแล้วก็หน้าตาดีมากๆนะครับบอกเลยว่าเป็นขวัญใจ ตั้งแต่ผมสมัยเด็กๆเลยนะทุกคนนี่มีคนแบบรู้จักกันหมดเลยนะครับก็นี่ครับทุกคนก็คือตอนที่ไปเอานะครับบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆทุกคนพูดผิดพูดถูกนะครับไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีนะครับเพราะว่าผมตื่นเต้นมากๆครับแต่ตอนนี้ก็คือได้มาแล้วครับทุกคนก่อนที่ทราบดีนะครับว่าคลิปนี้ก็คือเราไปสายนะครับทุกคนก็คืออาจจะแบบว่าไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายนะครับแต่ที่สำคัญก็คือมันอยู่ตรงนี้ครับทุกคนได้เสื้อชาริล ชัปปุยมานะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ Let's go.
My name means